สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เออเรามาดูล่างกันอีกสูตร ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ล่างล่าง สี่แล้วเนาะ สี่และห้าหกอีกสองคลิปก็จบเลขก็จะออกแล้ว สามสี่โอเค เราจะย้อนดูที่เลขออกสองหนึ่ง สามสาม แปดแปด ศูนย์หก ใช้แค่นี้แหละ ใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง สิบ บวกหกคงที่ ร้อยบน บวกสี่คงที่เลย ก็คือสอง เอาไปจังสีเนาะ หนึ่งบวกสามบวกแปดบวกหกคงที่ สามบวกสี่คงที่เลย หกบวกสามเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้แปด แปดบวกไป ไม่ได้บวกสองบวกหนึ่งเป็นเก้า สามสี่เป็นเจ็ด แปด จับคู่ก็คือแปด เจ็ด แปดแปด เก้าเจ็ด เก้าแปด เอา ต้องไปอีกตัวหนึ่ง บวกหนึ่งบวกสองเก้าศูนย์ แปดตัวพี่เนาะ <laughs> แปดศูนย์บวกสองบวกหนึ่งบวกสอง ก็คือแปดศูนย์อีก เก้าศูนย์อีก <laughs> ลืมไป ต้องเอาหก ต้องเอา ต้องเอาหกคู่ สี่คู่ ไม่ได้ มันจะหลุด เลขที่ออกก็คือ โอ้ย <laughs> กลัวมันจะดำ เลขไปที่เจ็ดแปด ต่อมาเลขที่ออกคือสองห้า หนึ่งสาม ศูนย์เก้า ล่างไปที่แปดเจ็ด หมื่นหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง สิบบวกหกคงที่ ร้อยบวกสี่ไปเลย ก็คือห้าบวกหนึ่ง บวกศูนย์บวกหก สามบวกสี่ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สองสามไม่ได้บวก สามสี่เป็นเจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปด บวกสองเป็นศูนย์ บวกหนึ่ง หกคู่ชุด ตอนแรกว่าจะเอาสีไม่ได้ดอก เดี๋ยวมันหลุดตัวนี้แหละ ถ้าเอาสีตัวมันจะหลุด ต้องเอาไปใส่หก จับคู่คือสองเจ็ด สองแปด สองศูนย์ สามเจ็ด สามแปด สามศูนย์ อืมปากกาเต็มอยู่ถึง เลขออกไปที่ สองศูนย์ สุดท้าย สุดท้าย ท้ายสุด ห้า ห้าเก้า สามห้าสอง ล่างมาที่สองศูนย์ แน่นอน เดินหน้าถูกหมด เดินหน้าถูกหมด แต่ย้อนหลังไม่แน่นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นแนวทาง บวกหกคงที่ สามบวกสี่บวกสี่มันได้ตัวเดียวมาตลอด เพราะหลักร้อยสามงวดแล้วเนาะ งวดนี้ก็จะมาสามอีกหลักร้อยนี่ เพราะว่ามันติดสามเยอะ เพราะว่ามันมีสองสาม สองสามเก้า ไม่ สามไม่มาก็เก้ามาเลยเนาะ เพราะว่าหลักร้อยมันชนที่เก้ากับสามเยอะ เลขบนมันทำง่ายได้ถูกด้วย ห้า บวกเก้า บวกห้า บวกหก เท่ากับ สามบวกสี่ หลักร้อยมาสามอีก เลขมันก็มาเข้าตลอดอยู่ หกบวกห้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกห้าอีกเป็นสิบห้า ห้าหก สามบวกสี่เป็นเจ็ด แปด ศูนย์ โอ้ไม่ได้ถอยมาทางนี้นะ เจ็ดแปดศูนย์ แปดหรือข้างบนหรือข้างล่างวะหลัก จับคู่ก็คือห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกแปด หกศูนย์ เอาแล้วนะ อันนี้มันไปชนบนแล้วนะเนี่ย ห้าศูนย์ห้าแปดนี่เป็นบนเลย ห้าศูนย์ห้าแปดเป็นบน มันจะมาหกแปด แปดห้าบน หกแปดล่างเป็นอย่างสี่บอก <laughs> อ่านเอาเข้าตัวเอง ดูดูดูจะมาตัวไหน เน้นไปที่ แปดห้าแปดหกสองหาง ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น อันนี้มันไปชนห้าชนบนแล้ว มันไปชนบนแล้วแปดห้าศูนย์ห้า ห้าแปด จัดไปหกแปดห้าแปด หรือจะมาเจ็ด ซื้อได้ทุกตัวนะคะ ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่าน เน้นไปที่เลขแปดกับเลขห้า อย่าลืมอย่าลืมอย่าพลาด ไปสองหางนี่แหละเน้นเน้น แคปไว้ลุ้นจ้า ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า